เราจะรู้ว่าใครคือไออุ่นก็ต่อเมื่อที่ลมหนาวมันพัดมาเยือนอีกครั้งหนึ่งเราจะมองไม่ค่อยเห็นความสำคัญของคนที่เรารักมากเท่าไหร่หรอกในป่วยๆครั้งก็ต่อเมื่อต้องเสียเขาไปนะเราถึงจะรู้ว่าเรารักและคิดถึงเขามากขนาดไหนผมขอมอบให้ทุกๆการห่างไกลของผู้เป็นที่รักของเราบางคนก็จากกันไปเพียงแค่กาย มีโอกาสได้พบเจอกันอีกครั้งอยู่แต่บางคนคือจากแล้วจากลับเลยนะเราจะคิดถึงกันเสมอครับคําคืนที่มืดที่สุดมนุษย์อย่างเราจะมองเห็นดาวดวงที่สว่างสวยที่สุดเช่นกันกับตอนที่เราเหนื่อยที่สุดเราก็จะมองเห็นคนที่เรารักที่สุดเราจะรู้ว่าเรารักใครที่สุดในตอนที่เราไม่เหลือใครครับเมื่อใดเธอเหนื่อยเมื่อใจเธอ ยินดีกอเธอเอาไว้ให้ผ่านพ้นเมื่อเธอเงาเปลี่ยวและเธอไม่เหลือใครสักคนไม่ต้องกังวลเธอมีฉันหนึ่งคนยินดีรับฟันฉันขอให้ทุกวันของเธอมีความสุข Eu